สวัสดีครับทุกคนก้องเองครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันว่างๆของก้องนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีก็กำลังเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิพอดีครับ เดี๋ยววันนี้ก้องว่าจะพาทุกคนออกไปเดินเล่นดูดอกซากุระกันไปครับผม ครับทุกคนตอนนี้ก้องก็ มาถึงตรงแถวถนนแถวบ้านผมแล้วครับ แต่ว่ามันจะมีต้นซากุระเยอะหน่อย ตอนนี้เข้าเมืองไม่ได้นะครับ ก็ ดูต้นซากุระแถวบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับ ไป ข้ามถนนครับ ครับทุกคนต้นซากุระแถวบ้านผมก็มันจะมีตรงข้ามถนนข้างถนนเรียงรายกันแบบนี้ครับ ช่วงนี้ก็มันจะบานเต็มที่แล้วนะครับ ช่วงนี้เวลาลมมาจะมีกลีบดอกซากุระร่วง โปรยลงมาโรแมนติกมากเลยครับ ช่วงนี้ ไปดูกันต่อครับผม ครับผมสวยไหมครับทุกคน มันจะเป็น ที่เกาหลีดอกมันจะออกสีขาวๆซีดๆหน่อยครับ แต่ว่า มันจะไม่เหมือนกับที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นผมเห็นมันจะออกสีชมพูกว่านี้หน่อย อันนี้จะออกชมพูจางๆขาวๆนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นน่าจะชอบนะครับ ดอกซากุระสวยมากเลย มีแต่ดอกอย่างเดียวนะครับ ต้นซากุระช่วงนี้ยังไม่มีใบ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาครับ มันจะต้นไม้ในเกาหลีนะครับ มันเป็นเมืองหนาว ช่วงหน้าหนาวครับ มันจะผลิใบออกเหลือแต่ต้นเหมือนต้นไม้ยืนต้นตายนะครับ ช่วงนี้ก็เลยจะมีแต่ดอกออกมาก่อน เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมีใบออกตามมาครับ ดอกมันร่วงหมดใบก็จะเริ่มงอกออกมา เป็นไงบ้างครับทุกคนดอกซากุระที่เกาหลี สวยสู้ดอกคูณบ้านเราได้ไหมครับผม ช่วงนี้ที่เกาหลีก็ ฤดูใบไม้ผลินะครับ อากาศกำลังเย็นสบาย อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-15 องศานะครับ อากาศกำลังเย็นสบาย ไม่ได้หนาวจัดเกินไป แล้วก็ไม่ร้อน บรรยากาศก็จะโรแมนติกหน่อยๆครับ มีดอกซากุระบาน อากาศเย็นๆ ถ้ามีแฟนมาเดินด้วยคงจะดีอะครับ <laughs> สำหรับคนที่อยู่ตัวคนเดียวแบบผมก็ต้องทำใจนิดนึงอะนะครับ อันที่จริงเนี่ยผมตั้งใจว่าจะพาทุกคนไปเดินเล่นในเมืองในกรุงโซลแต่ว่า ช่วงนี้ก็โรคระบาดมันเยอะนะครับ ก็ ถ้าจะเข้าไปมันก็เสี่ยงกว่าจะติดโรคติดอะไรขึ้นมาอีก ก็เดินเล่นแถวบ้านไปก่อนแล้วกัน มีต้นซากุระเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต้นใหญ่มีเยอะสวยงามเป็น สวนสาธารณะใหญ่ๆ มีจุดถ่ายรูปมีที่ชมวิวเยอะๆเหมือนในกรุงโซลแต่ว่า มันก็น่าจะพอแก้ขัดได้อยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ไว้ ถ้าทุกคนอยากมาเที่ยวเกาหลีนะครับ ถ้าโรคระบาดมันหายแล้วเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวกล้องจะ ตอบคอมเมนต์ให้ว่าที่ไหนน่าเที่ยวน่าไปเที่ยวบ้าง ที่ไหนถ่ายรูปสวยที่ไหนโรแมนติกอะไรประมาณนี้ ผมมาอยู่เกาหลีก็ประมาณ 4 ปีแล้วครับ ก็ เรียกได้ว่า ไปเที่ยวมาเยอะพอสมควร แต่ว่าก็เพิ่งจะเริ่มมาทำคลิป เมื่อก่อนก็เที่ยวอย่างเดียวครับ แต่ทีนี้มาคิดได้ทีหลังว่าถ้าเราทำคลิปเก็บไว้นะ มันก็จะแบบ ในการเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราแค่เล่าด้วยปากเฉยๆอย่างเงี้ย บางทีคนเขาก็ไม่เห็นภาพอะนะ แต่ถ้าเรามีภาพถ่ายมีวิดีโออะไรไว้ให้เขาดู มันจะเป็นการเล่าเรื่องที่แบบ เขาได้เห็นจริงๆอะว่าที่เราไปเห็นมานะ มันสวยงามขนาดไหน มันอะไรยังไง <coughs> อ๋อผมว่าผมเริ่มจะหนาวแล้วครับ ลมแรงมากวันนี้ ปกติถ้ามันไม่ลมก็มันก็กำลังเย็นสบายพอดีแหละครับ แต่ว่าบังเอิญวันนี้ลมแรง อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะไม่ถึง10องศาด้วยซ้ำผมว่า เมื่อเช้าผมเช็คตอนเพิ่งตื่นนอนตอน6 โมง 7 โมงเช้า อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ4 องศาครับ เมื่อเช้านี้4องศา ที่ไทยเราน่าจะมีช่วงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้เนาะ เสียดายที่ไทยไม่มี ช่วงเนี้ยแถวนี้นะแถวเมืองหนาวนะครับ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยจะเป็นฤดูกาลที่แบบ ต้นไม้ออกดอกออกใบใหม่ๆเต็มเลย ไปทางไหนก็สวยมีแต่ภาพสวยๆสำหรับคนที่ชอบดอกไม้ครับคงจะถูกใจอยู่ไม่น้อย ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก้องก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้องในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้ก้องพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็แต่ว่าก้องต้องรอให้โรคระบาดมันหายก่อนนะก้องถึงจะพาไปเที่ยวได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้องด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ